เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมอย่างว่า อี พี พิเศษนะครับ เป็น อี พี ที่ สาม แล้วเนาะอย่างที่ทุกคนหลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่า อี พี เนี้ยจะเป็นแบบไม่ใช่ อี พี นี้คือทั้งรายการที่มันเป็นรายการพิเศษนะเนาะคือมันจะเป็นแบบอ่าเกมที่มันมีเนื้อเรื่องอ้างอิงได้นะครับ คือแบบอาจจะมาจากการ์ตูนอาจจะมาจากหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งตัวเกมในวันนี้ผมพูดเลยว่าถูกใจใครละใครหลายคนแน่นอนเออนะครับ ก็ตัวเกมจะมีชื่อว่า Crossing World นะครับ ก็อ่าเป็นแบบเกมที่แบบว่ารวมมิตรตัวละครหลายๆเรื่องมาเลยนะ <laughs> เท่าที่ผมดูๆน่าสัก สามสี่ เรื่องมั้งนะครับ ซึ่งก็ อ่ามีตั้งแต่นารูโตะนะ ซึ่งเราจะได้เจอกับ อ่าซึนาเดะแล้วก็อะไรอะฮินาตะเอออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นอีกนะ ซึ่งเอาโอเคเลยนะ คือผมชอบนะครับ ก็ผมจะไม่ให้คะแนนอะไรเนาะแต่ผมจะพูดในภาพรวมนะว่าดียังไงบ้างนะครับ ในส่วนเนื้อเรื่องก็โอเคเลยนะ ผมพูดเลยว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ หรือถือว่าไม่ได้ดีมากอะไรหรอก แต่ว่า ก็กลางๆ เออ นะครับ ผมว่าหลายๆคนก็ไม่ได้เน้นหรอกเนื้อเรื่องนะ เออ แต่ว่าผมเป็นคนชอบเนื้อเรื่องนะ เอาจริงๆเกมพวกนี้นะครับ ผมชอบ แล้วก็ในส่วนเรื่องภาพนี่ก็เหมือนกันฮะ คือภาพเนี่ยทำออกมากลางๆนะ คือไม่ได้ดีมาก โดยที่ว่าเขาทำออกมาเป็นแนวอนิเมะเนาะ แต่ว่าในถ้าพูดถึงเรื่องความน่ารักของอนิเมะที่เขาทำออกมาเนี่ยผมว่าดีเลยนะ คือชอบเลย แล้วก็ในส่วนตัวละครเนี่ยคือเขาไม่ได้ทำออกมาเหมือนเป๊ะๆแบบในการ์ตูนนั้นๆ ไม่ใช่นะ คือแบบเขาจะทำมาแบบสไตล์ของเขานะครับ แต่ว่า อ่าทุกคนเนี่ยจะเห็นเค้าโครงของ ตัวละครเด่นๆของการ์ตูนนั้นๆอยู่ เช่นนะซึนาเดะฮินาตะอะไรเงี้ยทุกคนเห็นปุ๊บโอเครู้เลยอะไรเงี้ยนะครับ คือแบบเออเขาก็ทำออกมาดีนะทำออกมาเหมือน เหมือนในฉบับของเขานะครับ คือโอเคเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องภาพผมชอบผม love <laughs> เนาะ อ่าในส่วนของเสียงนี่ก็โอเคครับกลางๆนะ มีเสียงประกอบอะไรทั่วไปก็สนุกดีครับ ผมพูดเล่นแล้วก็อินไปด้วยนะ ก็นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ส่วนด้าน gameplay การท้าทายที่ผมพูดแทบไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนื่องด้วยว่าตัวเกมมันเล่นง่ายนะ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ผมว่าเหมาะกับคนชอบอะไรง่ายๆ เออ <laughs> นะครับ ชอบอะไรง่ายๆ ตัวเกมจะเน้นอย่างว่าซะส่วนใหญ่นะครับ เออ นะครับ แต่ละฉากที่ผมพูดเลยผมไม่รู้ว่าจะต้องเซ็นเซอร์ตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ <laughs> นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ อี พี พิเศษเนาะ ก็ผมพูดเลยว่าหลายการ์ตูนดังรวมอยู่ในเกมนี้เกมเดียวเลย แล้วก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะว่าจะเป็นเกมอะไรต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้สนุกแล้วก็ enjoy ครับ